คู่กัดมือวางอันดับหนึ่งที่วางกันไม่ลงก็ต้องคู่นี้เลยจ้า กับนิยายเรื่องเล่ห์รักสมัครใจ ว่าด้วยเรื่องราวของกาลดาหรือพีพีผู้บริหารทายาทตลาดสิริโชติที่ใหญ่ที่สุดย่านรังสิตวัย 28 ปี ซึ่งทุกคนต่างเรียกเธอว่าเจ๊น้อย เพราะเธอวิ่งเล่นที่ตลาดของครอบครัวมาตั้งแต่เด็กจนผูกพันกับที่นี่ไปซะแล้ว พอโตขึ้นเธอเป็นคนมาดผู้ดีเก่งรอบด้านแต่ติดพูดจาตรงเกิน โดยเฉพาะกับคู่อริที่ฟาดกันได้ตลอดเรื่องอย่างวีวีรการเจ้าของโรงแรมชื่อดังใจกลางเมืองพัทยาที่อยู่ๆดันมาเปิดสาขาย่อยที่กรุงเทพซึ่งใกล้กับตลาดของพีพีแบบติดๆ คือจริงๆสองคนนี้ไม่รู้จักกันมาก่อน แต่เมื่อการปลูกสิ่งก่อสร้างอพาร์ตเมนต์ของวีมีการเบียดเบียนพื้นที่ตลาดของพีพีทำให้เธอเป็นผู้เสียหาย ต้องเรียกคู่กรณีมาคุยเพื่อเคลียร์ แต่เคลียร์กันยังไงยังไงถึงไม่รู้จบสักที เพราะวีก็เอาแต่ปั่นประสาทพีพีเล่น มีการมาพูดคุยกันเพื่อหาทางออก แต่ดันเล่นลิ้นบอกว่าแก้ไขให้แล้ว ซึ่งออกไปดูอีกทีก็แก้ไขแล้วจริงๆ แต่ที่จริงกันสาดลานจอดรถของวีน่ะคือระบบอัตโนมัติยื่นเข้ายื่นออกได้ ก็เหมือนทำแกล้งๆพีพีเล่นให้เป็นประสาท ไม่รู้ว่าทำไปเพราะอะไรหรือจะจีบเขากันแน่นะ แต่ดูเหมือนกับว่าวีคนนี้จะมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ทำไมถึงมาสนใจอะไรกับผู้หญิงปากร้ายอย่างพีพีได้ล่ะเนี่ย โดนด่าตลอดก็ไม่เข็ด ซึ่งวีก็แสบอยู่เหมือนกัน มีวันหนึ่งถือวิสาสะขึ้นไปบนรถของพีพีหลังเลิกงานแบบไม่ได้ขอ ซึ่งก็มีปากเสียงกันจนโดนพีพีต่อยเข้าหน้าเต็มๆ แถมผู้ถูกกระทำก็มีแผนขอให้พีพีชดใช้ค่าเสียหาย โดยการเป็นเบสตัวเอง1เดือน เอาละไงทีนี้เรื่องอะไรทำไมถึงต้องให้ผู้หญิงทั้งที่เกลียดหน้าตัวเองด่าตัวเองไม่หยุดมาเป็นเบสตัวเองได้ล่ะเนี่ย วีมีแผนอะไรกันแน่ หรือจะมาจีบพีพีงั้นหรือเปล่านะหรือพีพีเองจะสยบความแสบพฤติกรรมของคุณวีได้หรือไม่ ไปตามเขียนโดยหน้าปากกาทานตะวัน